โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนโหวตในส่วนผลใหม่ที่หลุดออกมาจากแอดมิน อาร์ ไอ พี Inda นั่นเองนะครับที่หลุดมาจากนะครับ Twitter นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาโหวตกันนะครับว่าจะมีผลอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับหลายคนก็ยังไม่เห็นกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอสุ่ม ผลปีศาจกันก่อนนะครับมาก็ได้สูตรจากน้องคนนึงนะครับเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มไม่ใช่วิ่งรอบคนสุ่มเนี่ยวิ่งรอบ เอ็น พี ซี ขายผลนะครับสามรอบนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สองแล้วก็สามนะครับผมจากนั้นกดดูผลที่เปิดขายนะครับมาแล้วก็เปิดเปิดดูนะครับทุกผลเลยนะดูซิว่าจะมีผลอะไรขายบ้างนะครับเฮ้ยบาเรียเปิดขายแปดแสนนะครับแล้วก็ มีผลเฮ้ยผลโมจิสองล้านแปดเฮ้ย เหลืออีกสองชั่วโมงนะครับตอนนี้พี่อัดคลิปประมาณบ่ายหนึ่งนะครับนี่ดูผลโมจิสอง สองล้านนะครับแล้วก็ผลชาโด โห double สองเลยนะครับนี่ติดกันเลยนะครับเป็นผลชาโดแล้วก็ ผลโมจินั่นเองนะครับเปิดขายในราคาสองล้านสองล้านแปดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูอันนี้ก่อนอันนี้สองล้านเก้านะสำหรับผลชาโดนะครับประมาณนี้เลยครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอวิ่งมาสุ่มผลปีศาจกันเลยนะครับดูซิว่า จะได้ผลอะไรนั่นเองนะครับมาปุ๊บ random กด buy ไปครับผมปั๊บโอ้โหได้ผลผีมาครับผมนี่ดู เอาเรื่องนะครับมาพี่ขอเก็บก่อนไม่รู้ว่าเก็บได้ไหมเรียบร้อยเก็บไม่ได้ครับผมเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเซิร์ฟทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วก็รหัสนี้นะครับผม คือรหัสไก่ตันเก้าบาทนะครับก็คือซื้อเก้าบาทปุ๊บได้รหัสเลยนั่นเองนะครับใครที่อยากได้รหัสถูกๆแบบนี้นะครับอ่าก็คือเว็บเลสช็อปเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนซื้อวิธีการเข้าเว็บเข้ายังไงนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสตรงนี้ก่อนนะครับที่พี่เอามารีวิวก็คือจะเป็นไก่ตันเก้าบาทเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเช็คทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกก็คือหมัดสายฟ้า วี สอง ครับผมโอ้โห mastery หกร้อยเลยนะครับ mastery ตันเลยนะดูนี่ mastery ตันนะครับผมใช้ได้ทุก skill นะครับผมมาพร้อมกับผลทรายนะครับครบทุก skill เหมือนกันนะครับนี่เป็นไง ครบทุก skill นะครับนี่แล้วก็ skill F ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกีตาร์นะครับมี ดาบยามะนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดู item กันบ้างนะครับ item มีอะไรบ้างก็จะมีดาบเบเซโตดาบไซเบอร์ดาบทูชิตะนะครับดาบยามะโอ้โหเอาไปทำดาบคู่โอเด้งสบายๆเลยนะครับดูดิทูชิตะ mastery สี่ร้อยสองนะครับแล้วก็ยามะเนี่ย mastery สี่ร้อยสิบเจ็ดโอ้โหตึงๆนะครับมาพร้อมกับโซจิต้าครับผม mastery หนึ่งนะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับหุยผลแดง เฮ้ยเก้าบาทเองนะรหัสเนี้ย มีผล control นะครับมีผลเวนอมนะครับผลอ่าสปีเดอร์นะครับมีผลเลิฟนะครับมีผลพระโโอ้โหผลยางยืดผลผีผล dark ผลทราย เฮ้ยดูดิโคตรเยอะนะครับโคตรคุ้มอ่ะ อันนี้คือเก้าบาทนะครับคือ ไอ ดี เก้าบาทนะพวกเองฟังไม่ผิดนะครับ ไอ ดี เก้าบาทนะครับฮาคิก็มีฮาคิสีลุงก็มีนะครับดูประมาณนี้แล้วก็ฮาคิสังเกตก็มีเหมือนกันครับผมโอ้โห คุ้มจัดจัดบอกเลยว่าคุ้มจัดจัดทีนี้วิธีการซื้อซื้อยังไงมาตามพี่ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการซื้อไก่ตันเก้าบาทรหัสคุ้มๆแบบนี้เนี่ย ทำยังไงนั่นเองนะครับเออพี่ลืมรีวิวเงินเงินเบรีสิบสามล้านนะครับแล้วก็เงินม่วงเฟกเมนเนี่ยหมื่นเจ็ดโอ้โหเลเวลตันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการซื้อซื้อยังไงไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหในสต็อกแน่นๆเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นไก่ตันสิบเก้าบาทนะครับลุ้นดาบคู่โอเด้งลุ้นโมจิตื่นนะครับถูกที่สุดในไทยนะครับคือตอนนี้มีในในสต็อกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดสิบ ไอ ดี นะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับมาพร้อมกับไก่ตัน วี สี่ นะครับเลเวลตันการันตีได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออันนี้จะสุ่มเผ่านะแต่ว่าราคาเนี่ยดูหกสิบเก้าบาทนะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนะครับตอนนี้มีในสต็อก หกสิบเจ็ด ไอ ดี นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นเขาลงหนึ่งร้อย ไอ ดี เลยนะโอ้โหหมดโคตรไวก็รีบๆมาจัดกันนะครับเดี๋ยวจะหมดก่อนเนาะแล้วก็อย่างที่พี่รีวิวไปในคลิปนะครับต้นคลิปก็คือจะเป็นอันนี้ นะครับไก่ตันเก้าบาทนะครับผมเวลตันได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลุ้นทั้งผลแดงดาบคู่โอเด้งเคียวนะครับเมื่อกี้ก็มีผลแดงสองอันเห็นไหมครับส่วนวิธีการซื้อก็ง่ายๆนะครับกดเว็บเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นกดที่เติมเงินตามเมาส์พี่เลยนะตรงนี้แล้วก็กดที่อ่างเปาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทำลิงก์ซองอ่างเปาใส่ตรงนี้นะครับเอาลิงก์มาใส่แล้วก็กดเติมเงินพอเครดิตเข้ากดมาที่หน้าหลัก นะครับทีนี้วิธีการซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับกดสั่งซื้อไปเลยตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเอาจะเอากี่ ไอ ดี นะครับสมมุติพี่เอาห้า ไอ ดี ก็กดเลขห้าไปแค่นี้เองนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับกดตกลงโอเคก็จะเด้งไปหน้าประวัตินะครับรหัสก็จะอยู่หน้าประวัติเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวพี่ขอซื้อแจกหนึ่งรหัสแล้วกันนะครับวิธีการซื้อก็ง่ายๆนะครับแต่อย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสด้วยนะครับเผื่อรหัสมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอารหัสตรงนั้นเนี่ยมาเคลมเป็นรหัสใหม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราต้องมีคลิปตามกฎนั่นเองนะครับมากดสั่งซื้อไปเลยแล้วก็กดตกลง กดโอเคนะครับมันก็จะเด้งมาประวัติแบบนี้โอเคอันนี้พี่แจกเลยนะครับอันนี้เป็นข้างบนนะนี่แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้ นี่ตามนี้เลยนะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้แล้วกันนะครับทีนี้มาเราไปดูทางด้านของ ช่องนะครับ Twitter แอดมินกันดีกว่านะครับ ไอ พี Inda นะครับผมนี่ผู้ติดตาม หกแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ผู้ติดตามเลยนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดนะครับเมื่อยี่สิบชั่วโมงที่แล้วนะครับพี่ว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่มีเวลานะครับนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะแปลให้ฟังนะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแปลภาษาปั๊บนี่เขาบอกว่าใครจะชนะนะครับในการปะทะกันของผล ผลไม้ประดิษฐ์นี้นะครับผมโอ้โหก็จะมีสองผลนะนะครับนี่ อ่าก็จะมีผล Celestial นะครับแล้วก็ คิซึเนะนั่นเองนะครับโอ้โหนี่มีสองผลนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกก่อนปั๊บนี่เดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูปุ๊บสวยๆเลยนะครับก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินนะนี่ก็คือเขาเปิดเขาเปิดให้โหวตนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการโหวตโหวตยังไงครับผมก็ จะมีข้างล่างอีกหนึ่งนะครับนี่ที่เปิดให้โหวตนะครับนี่เขาบอกว่าอ่าโหวตอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีผลอันแรกก็จะเป็นอันนี้นี่อ่าอันนี้สีสีม่วงนะคือแรกอันที่สองคืออันนี้นี่ตามชื่อเลยเห็นไหม นะครับอ่ะน้องๆคนไหนอยากโหวตเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับช่องแอดมินอ่า อาร์ ไอ พี Inda เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ขอโหวตเป็นอันแรกแล้วกันนะครับนี่พี่ชอบสีนี้อ่าก็โหวตไปปั๊บนี่โอ้โห ดูเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอันแรกนะเนี่ยแล้วก็อันที่สองอันนี้ อ่าก็คืออยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรสูสีกันนะครับสำหรับสองอันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่า จะเข้ามาในตอนไหนหรือว่าไม่เข้านะครับหรือว่าให้เปิดโหวตเฉยๆนะสำหรับผลใหม่ตรงนี้นะครับพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า มีแววที่จะเข้ามาในอัปเดตอัปเดตใหญ่ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับที่จะแบบอัปเดตทั้ง ยู ไอ ใหม่อะไรใหม่ต่างๆทั้งเกาะใหม่อะไรต่างๆนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันต้องรอดูในการอัปเดตของแอดมินนะครับเดี๋ยวถ้าอัปเดตหลุดมายังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมาลง YouTube ให้ อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับโอเคไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ